สวัสดีครับพี่ก้อยครับ
สวัสดีค่ะ
ในส่วนของ BH นะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยดูจากราคาหุ้นเนี่ยนะครับ เมื่อวานนี้มีย่อลงไปแถว สองร้อยยี่สิบแปด บาทด้วยครับพี่ก้อย
อืมอืม
ในเชิงพื้นฐานวันนี้พี่ก้อยมองยังไงต่อนะในส่วนของเรื่องงบครับ
งบ คิว หนึ่ง นะคะ ก็ถ้าเอาตัวตัวข้อมูลที่ประเมิน quarter หนึ่งเนี่ย พี่คาดว่ากำไรของ
ครับ
บำรุงราษฎร์เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ล้านนะคะ ถ้าเราเทียบ year on year เนี่ยก็คาดว่าน่าจะโตประมาณสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ถ้าเทียบกับ quarter สี่ ปีที่แล้วเนี่ยก็ยังคงมองว่าน่าจะโตได้นิดหน่อยนะคะ ประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ หลักๆเนี่ย year on year ที่กำไรยังคาดว่าจะโตได้ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็มาจากขาของตัวรายได้ ซึ่งพี่มองว่ารายได้ของบำรุงราษฎร์เองเนี่ยถือว่ายังคงเห็นการเติบโตได้เนี่ยประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับ
ของเขามีจุดเด่นในแง่ของเรื่องของค่ารักษาโดยเฉลี่ยที่โดยนโยบายของตัวโรงพยาบาลเองเนี่ยก็จะมีการปรับขึ้นโดยเฉลี่ยเกือบทุกปีนะคะ สะท้อนเรื่อง inflation ซึ่งในปีนี้เนี่ยทั้งปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเขาจะปรับขึ้นประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ มันจะมีผลในเชิงบวกต่อ quarter หนึ่งเนี่ยประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ ใน ในแง่ของค่ารักษานะคะ ส่วนสิ่งที่ BH ยังคงทำได้ดีก็จะเป็นเรื่องของการบริหารต้นทุนกับค่าใช้จ่ายนะคะ โดยทิศทางของ ต้นทุนแล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยพี่ให้น้ำหนักว่าน่าจะเป็นการเพิ่มขึ้น น้อยกว่าการเติบโตของรายได้นะคะ ใน ใน ในภาพของ year on year ส่วนสัดส่วนรายได้ต่างชาติเองเนี่ยก็ยังคงมีทิศทางที่เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับ
ครับ
quarter หนึ่งปีที่แล้วนะคะ ส่วน quarter สี่ ส่วนกำไรถ้าเทียบกับ quarter สี่เนี่ยให้น้ำหนักว่าจะโตได้นิดหน่อยประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับ
เพราะว่าในส่วนของปีที่แล้ว คิว สี่ ปีที่แล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายเขาจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายพนักงานส่วนเพิ่มเข้ามา เพราะฉะนั้นฐานของค่าใช้จ่ายเนี่ยก็มองว่าน่าจะลดลงสู่ระดับปกติใน คิว หนึ่ง ปีนี้นะคะ มันภาพรวม EBITDA Margin ของ quarter หนึ่งเนี่ยก็ยังคงคาดว่าน่าจะดีขึ้นทั้ง year on year และ Q on Q สำหรับ BH นะคะ ทั้งปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยพี่มีการปรับในเชิงของตัวกำไรขึ้นนิดหน่อยนะคะ ประมาณสักสองเปอร์เซ็นต์
อืม
จากเดิมนะคะ หลักๆเนี่ยเป็นการปรับสะท้อนไอ้ตัวอัตราค่ารักษาโดยเฉลี่ยที่มีแนวโน้มดีกว่าที่เราประเมินไว้นะคะ ก็จะทำให้ปีนี้เนี่ยภาพของกำไรสุทธิเนี่ยก็คาดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก
ครับ
เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ ล้านนะคะ ยังคงเป็นทิศทางการเติบโตแหละ แต่ว่าโดยภาพของการเติบโตสำหรับ BH เองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันแผ่วลงถ้าเทียบกับ สองปีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งเป็นการ ปรับฐานจากผลกระทบของโควิด แล้วก็เขาได้ประโยชน์จาก Pent Up Demand ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา ปีนี้เนี่ย Pent Up Demand น่าจะแผ่วลงละ
อืม
แล้วก็จะกลับไปสู่การเติบโตปกตินะคะ โดยราคาเป้าหมายตามประมาณการใหม่เนี่ยก็มีผลส่วนเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็จะเป็น target price ใหม่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทจากเดิมที่ สองร้อยเจ็ดสิบ นะคะ โดยจุดเด่นของบำรุงราษฎร์เองเนี่ยยังคงอยู่ในแง่ของเรื่องการบริหาร ต้นทุนแล้วก็ค่าใช้จ่ายเนื่องจากว่าเขาเป็น stand alone อะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเขามีเอ่อเอ่อเรื่องของนโยบายในการบริหารต้นทุนได้ค่อนข้างเด่น
อืมครับ
แล้วก็สัดส่วนลูกค้าต่างชาติเองเนี่ยถือว่าเป็นโรงพยาบาลที่มีสัดส่วนต่างชาติค่อนข้างสูงเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับ
ซึ่งรายได้ต่างชาติเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะเป็นการรักษาโรคที่มีความซับซ้อน แล้วก็ intensity ของโรคสูง อัตราทำกำไรดี เพราะฉะนั้น BH เนี่ยภาพจุดเด่นจะยังอยู่ที่เรื่องของอัตราทำกำไรที่เด่นสุดในกลุ่มโรงพยาบาลนะคะสิ่งที่ยังคงเป็นประเด็น concern สำหรับ BH จะอยู่แค่เรื่องของตัว capacity นะคะ ซึ่งจำนวนเตียงจากการเป็น
ครับ
stand alone เนี่ยก็จะน้อยกว่า ในขณะที่ระดับ occ rate ของเตียงเนี่ยก็อยู่ในค่าเฉลี่ยประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยพี่มองว่ามันอาจจะเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตในระยะยาวนะคะ แผนของการเปิด campus ที่ภูเก็ตเนี่ยมันถูกเลื่อนออกไปเป็นกลางปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
short term ก็อาจจะมีประเด็น concern เรื่องนี้อยู่โดยรวมก็ยังคงคำแนะนำเป็น trading buy นะคะสำหรับตัว BH
โอเคครับ พี่ก้อยครับ ผมฟังดูเนี่ยโทน preview ของพี่ก้อยเนี่ยกำไร quarter หนึ่งเนี่ยนะครับเด่นนะครับ
อืม ค่ะ
อานิสงส์ก็คือปรับการปรับขึ้นราคานะฮะแล้วก็เห็นพี่ก้อยปรับประมาณการกำไรปีนี้ขึ้นด้วยนะครับทีนี้เนี่ยราคาน้ำมันดิบนะซึ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่เวลาน้ำมันดิบขึ้นเนี่ยกลุ่มรายได้ของผู้ป่วยในฝั่งตะวันออกกลางเนี่ยตรงนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่ามันจะมี
อืม ค่ะ อืม
upside ในอนาคตหรือเปล่าเพราะตอนนี้เนี่ยน้ำมันมันยืนเหนือเก้าสิบเหรียญเทียบกับเจ็ดสิบเหรียญในช่วงประมาณต้นปีเนี่ย
อืมอืม
ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ยตัว BH เขามีสัดส่วนรายได้จากผู้ป่วยตะวันออกกลางอะสัดส่วนประมาณเท่าไหร่อะครับ
ประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็คือถือว่าค่อนข้างเยอะละเอ่อผลในเชิงของราคาน้ำมันที่มันอยู่ในระดับสูงเนี่ยพี่มองเป็นเป็นลักษณะในการเอ่อเป็นเป็นเป็น
ครับ
factor ที่เป็นบวกนะคะเอ่อในเชิงของ sentiment ล่ะ แล้วก็ traffic คือโดยหลักของการเอ่อให้บริการกับลูกค้าตะวันออกกลางเนี่ยมันจะมีความหลากหลายในแง่ของของนโยบายในการออกมารักษานอกประเทศของแต่ละประเทศนะคะ มีทั้งรัฐสวัสดิการก็คือรัฐออกให้ทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เรื่องของ co-pay ก็คือร่วมจ่ายกับประกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของราคาน้ำมันดิบที่ดีเนี่ยก็น่าจะเป็นบวกในลักษณะของการคงสวัสดิการของภาครัฐสำหรับประชาชนในแต่ละประเทศของเขาเองนะคะให้ในในแง่ของตัวสิทธิประโยชน์ตรงนี้เนี่ยน่าจะยังคงมีอยู่ล่ะ
โอเค
ก็ก็มองเป็นในภาพบวกละกัน แล้วก็upside ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยพี่มองว่าน่าจะเป็นตลาดใหม่ๆอย่างซาอุนะคะที่ที่ที่ถือว่ามีโมเมนตัมของการใช้บริการโดยเฉพาะ wellness เนี่ยค่อนข้างดีนะรวมทั้งเรื่องของตัวจีนอ่ะอันนี้อาจจะโยกมาทางเอเชียนิดนึงก็คือจีนเองเนี่ยจากมาตรการฟรีวีซ่าซึ่งซึ่งจีนโดยส่วนใหญ่จะเป็น
ครับ
medical tourism แล้วก็ ไอ วี เอฟ นะคะก็เห็นโมเมนตัมที่ดีขึ้นจากตลาดใหม่ๆเหล่านี้สำหรับโรงพยาบาลเอกชนไทย
โอเค ครับโค้ชโจมองตัว BH กราฟทางเทคนิคเป็นยังไงบ้างครับ
ครับตัว BH เองก็ถ้าเรามองภาพกว้างหน่อยนะครับก็จะเห็นว่า BH เนี่ยมันมีลักษณะคล้ายๆกับสามเหลี่ยมนะก็ถ้าเราผมลองตีกรอบให้ดูเนี่ยมันก็มีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมเพราะฉะนั้น BH เองยังติดภาพ sideway อยู่ครับแล้วก็มีลักษณะของการสวิงขึ้นลงในกรอบสามเหลี่ยมเนี่ยครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ยลงมากรอบล่างของสามเหลี่ยมแล้วเริ่มฟื้นตัวนะพอเริ่มฟื้นตัวขึ้นได้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านสองร้อยสามสิบสาม สองร้อยสามสิบแปด นะตรงนั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้นะแต่ว่าจะผ่านหรือเปล่าก็ต้องดูอีกทีหนึ่งเพราะว่า สามเหลี่ยมแล้วมักจะมีคลื่นหลายชั้นนะครับกว่ามันจะเบรกขึ้นไปได้นะถ้าจะ เปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาขึ้นจริงๆเนี่ยต้องเบรกสองร้อยสี่สิบขึ้นไปนะแนวรับเนี่ยก็จะอยู่ที่ จุดที่ โลมันเริ่มยกขึ้นมานะแถวประมาณสองร้อยยี่สิบเจ็ดถึงสองร้อยยี่สิบห้าเนี่ยเป็นโซนแนวรับครับก็มองเป็น trading เหมือนกันครับ